Luna Classic มันก็มีการกล่าวอีกแล้วว่าจะถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ด้วยการ burn และผสม เอ ไอ เข้าไป รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic ด้วยกัน เพราะ Luna Classic นะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการ burn นะครับ ด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ ที่จะทำให้ Luna Classic ถูกการ burn มากเป็นพิเศษนะครับ ก็บ่งบอกถึงอะไรหลายอย่าง อ่ะ วันนี้เรามีทั้งหมดประมาณ สองข่าว มาข่าวแรกจาก Crypto Crazy นะครับ ก็อัปเดตนะครับ การวิเคราะห์ล่าสุดของ TERRA Classic นะครับ ใน YouTube ของเขานะครับ เพราะเขาเป็น ยูทูบเบอร์ นะครับ เขาบอกว่าการจะกู้คืน Luna Classic ได้เนี่ย เขาเชื่อว่าอย่างหนึ่งพื้นฐานคือ Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้ Casey เขาบอกนะครับว่ามันอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าทะลุ สามหมื่น เมื่อไหร่ เขาจะบอกว่าเป็นช่วง แอลคอย อีกช่วงหนึ่งที่ราคาของเหรียญจะวิ่งนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้น่าจะมีการเริ่ม แอลคอย ต่างๆ เริ่มจะขยับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตาม แต่อยู่ที่ว่าจะขยับได้มากหรือน้อยขนาดไหนนะครับ แต่เขาเชื่อว่าถ้าเกิด Bitcoin เกิน สามหมื่น นักเทรดเดอร์จะเข้ามาเทรดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการเผามากขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขากำลังมองหา Bitcoin อยู่นะครับ รวมถึงการ REPEG ด้วยที่จะเกิดขึ้น ซึ่งการ REPEG เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ ตอนนี้เกี่ยวกับการเมืองมากกว่าในสหรัฐอเมริกานะครับ เขาพยายามที่จะรั้งตัวของ Luna Classic เอาไว้นะครับ ไม่ให้เกิด ถ้ามันเกิดความมั่นใจมาดอลลาร์พังแน่นอนนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวอะไรที่ตรงข้ามกับดอลลาร์นะครับ ก็ต้องอดใจรอนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะในศึกนี้ของปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้ Luna Classic กำลังที่จะไปต่อนะครับ ก็คิดว่าต้องรอราคา Bitcoin ซึ่งตอนนี้โอกาสสูงนะครับ Bitcoin ราคาไปถึง ห้าหมื่นหกพัน แล้ว ตามความจริงนะของกระดาน Bitfinex นะครับ กระดานนั้นเขาบอกแล้วนะครับ คือแสดงผลแล้วในฟิวเจอร์นะครับ ว่า Bitcoin ไปถึงราคานั้น ข้อผิดพลาดมันก็คือว่าน่าจะมีการคีย์อ่าค่าผิดนะครับ บนกระดาน เนื่องจากว่ามันมีหุ้นของสองธนาคารล้มนะครับ ทำให้ Bitcoin เนี่ยของกระดานนั้นรับรู้นะครับ แล้วก็ราคามันพุ่งขึ้นไปนะครับ คือไม่ได้มีการคุมเอาไว้ตลอด น่าจะมีข้อผิดพลาดนะครับ แต่นักลงทุนเริ่มรู้แล้วแหละนะครับว่าอ่า Bitcoin จะไปทางไหน แล้วก็สภาพเศรษฐกิจของอเมริกาเงินดอลลาร์จะไปทางไหนนะครับ ก็เริ่มที่จะเข้ามาใน Bitcoin มากขึ้น มาข่าวที่สองกัน อันนี้เป็น Twitter ของคุณเอ็ดเวิร์ดคิมนะครับ ได้โพสต์วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เขาจะตั้งค่านะครับ พื้นฐาน เอ ไอ ที่จะเข้ากับ Luna Classic โดยได้ตั้งค่าให้เป็นการผสมรวมนะครับ ซึ่งโปรเจกต์ที่ออกมาเป็น White Paper อันนี้เรียกว่า Block Entropy นะครับ ก็จะใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์กับคุณเอ็ดเวิร์ดคิมว่าเขาจะมีเอกสาร White Paper ออกมาแล้ว ซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ก็จะเรียกว่า Luna Classic แอล หนึ่ง Testnet นะครับ ตัวนี้หรือว่าพัฒนาโมดูลที่ชื่อว่า Interchain Account นะครับ หรือ ไอ ซี เอ นะครับ ก็กำลังจะทำอยู่ ที่จะเป็น White Paper ออกมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะร่างโปรเจกต์ตัวนี้ออกมาที่จะใช้ เอ ไอ ร่วมกับตัวของ DApp นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขาโดยเฉพาะเลย ก็คือว่าจะเอา เอ ไอ ใส่เข้าไปใน DApp นะครับ เพื่อทำให้เกิดการทำงานบางระบบนะครับ ที่เป็น manual แล้วก็ automatic นะครับ ที่มาจากคนแล้วก็ผสมกับ เอ ไอ สมองของ เอ ไอ นะครับ ก็น่าจะทำให้ดีขึ้น และสิ่งที่ผมนำเสนอครั้งที่แล้ว น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าไอ้ตัว เอ ไอ เนี่ย จะเข้าพัฒนาเครือข่ายของคริปโตนะครับ เป็นประโยชน์เรื่องของการอ่า burn อันนี้หนึ่ง แล้วก็การ stake staking นะครับ แล้วก็จะมีการลดอุปทานหมุนเวียนก็คือเอา เอ ไอ จะมาช่วยในการ REPEG ฉะนั้นน่าสนใจมาก ซึ่งเขาบอกว่าถ้าโปรเจกต์นี้เสร็จนะครับ น่าจะกลางเดือนพฤษภาคมหรือปลายเดือนพฤษภาคม ต้องจับดูตาดูกันต่อไป และสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Luna Classic นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี Bitget นะครับ ก็มีการแข่งขันรางวัลในการเทรดนะครับสำหรับฟิวเจอร์โดยเฉพาะ ซึ่งรางวัลจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน หนึ่ง คือ อีเวนต์นะครับ ต้องทำตามเงื่อนไขของเขา ซึ่งรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดประมาณ สาม อีเวนต์นั่นแหละนะครับ ส่วนที่สองนะครับ คือการแชร์นะครับ สิทธิผลประโยชน์ในการแชร์ ถ้าเกิดให้เพื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาสมัครตาม ไอ ดี ของคุณได้ คุณก็จะได้รับแต้มหรือรางวัลในการเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้เงินที่ชิงรางวัลสูงสุดถึง หกหมื่น USDT เลย ตามพูลนะครับ แล้วตามเงื่อนไขของเขา ฉะนั้นกระดาน Bitget ตอนนี้ใส่เต็มที่สำหรับใครที่เล่นสายฟิวเจอร์